ตื่นมาเตือนให้ทราบกันหน่อยมาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อยประมาณว่าฉันใส่ ตื่นมาเตือนให้ทราบกันหน่อยมาพักนี้มันเริ่มเจอบ่อยก็ประมาณว่าฉันใส่สร้อยเจอบางคนจ้องจะเอาสร้อยและหนึ่งจะคอทั้งที่หอยอยู่เคยควงแฟนไปเที่ยวในผับพอลุกปั๊บฉันก็เริ่มมาอ่อยพอสะพานกันหน้าละห้อยแต่ในใจต้องจะมาไฟเอาแฟนฉันไปใช้สอยที่บ้านงั้นต้องระวังงั้นต้องระวังเตรียมตัวระวังตัวเช็คตั้งด่านใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการพวกทอดสะพานเสียงของแรงต้องรีบผ่อนรถให้มันนานระแวดระวังหัวอกหัวใจความรักจะได้ไม่ต้องเสียหลักแต่แฟนจะหายก็ต้องลองดูและไม่ต้องกลัวว่าอกจะหักพวกดาวยั่วยั่วแฟนชาวบ้านอย่าปล่อยผ่านต้องจัดให้หนัก เจอดาวยั่วต้องรีบไปจัดให้มันชนะให้ชื่อสถานะเอายังตามมารังควานให้จัดการป้องกันต่อไปเจอดาวยั่วต้องรีบไปจัดให้มันชนะก็เอาให้อายอย่าไปมัวเกรงใจถ้าแค่เสียแฟนไปช่วยไม่ได้นะ
สวัสดีค่ะ
ขอเสียงให้แก๊งพี่พี่ฮิวหวีนะครับ พี่นัทพี่แค่พี่พีทพี่ตูนและพี่อาร์
โอ้ยจะบอกว่า อะไรแม่
อะไรครับ
มาตรฐานเราเนี่ยเทียบเท่า4EVE จริง
โอ้ย ใครเอา line up หิ้วหวีมาต่อโบอี
คือ ทุกปีเนี่ยผมจะชวนสาวๆสวยๆเนี่ย มา สาวๆสวยๆเซ็กซี่มาเต้นด้วย คือปีนี้เนี่ยผมชวนตัวแม่ของวงการมาเลย ชอบไหมครับผม ได้เดี๋ยวให้พี่ๆแต่ละคนเนี่ยแนะนำตัวก่อนดีกว่าเริ่มจากพี่สวยๆทางขวามือกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ น้องเอิร์ธค่ะ
ๆ สวัสดีค่ะ โสดค่ะ
เผื่อคนยังไม่รู้
ชื่อมิกค่ะ
โอ้ยพี่มิกครับ
ค่ะ
โสดด้วย
ใช่ น้องโฟนก็หล่อ
ทำดีๆทำดี
แล้ว พี่คนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ เอแคลร์ค่ะ เมลอน อีเมลอน เมลอนเล
หากินจนตายเนาะเพลงเนี้ย
คนตายค่ะเรื่อยๆค่ะเช่นเดียวกับเพลงลอยกระทง
Hola, my name is Ellie Black Cobra.
สวัสดีค่ะ นัทนิสาค่ะ
หน้าบวมยังมานะหน้าบวม
เออหน้าบวมยังทำงานนะ
คือต้องบอกอย่างนี้คือผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่พี่แก๊งฮิวหวีเนี่ย
มา
ขึ้นคอนเสิร์ตของ Gemini Fourth แล้วก็รู้สึกว่าแฟนๆให้การตอบรับดีเกินคาดตอนแรกผมคิดว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ว่าพี่มาแล้ว
ครับ
คือเสียงกรี๊ดเยอะดังมากชอบกันไหมครับทุกคน ใช่ก็คือแบบว่าอยากชวนพี่ๆมาทำแบบทำโชว์ที่มันแบบว่าเซ็กซี่หน่อยอะไรเงี้ยเลยนึกถึงพี่เลย
เอาอยู่ใช่ไหมเอาอยู่ใช่ไหมเซ็กซี่เนี่ย
อะไรนะครับ
เอาอยู่ใช่ไหมพวกเราอ่ะ
โหยิ่งกว่าเอาอยู่
ไม่เซ็กซี่ที่ว่ามีพี่ด้วยไหม
เป็นไงบ้าง
พี่ยังอยู่ในกลุ่มเซ็กซี่ใช่ไหม
เซ็กซี่แบบว่าเซ็กซี่น่ารักขยี้ใจ
หนูเป็นคน mindset ดีอ่ะ
นี่ ติ๊งคลาสติ๊งคลาส
คือเมื่อกี้เนี่ยพี่นั่งคุยกันอยู่ข้างหลัง แก๊งเมื่อกี้เนี่ยไม่เลิศเท่าพวกเราหรอก เขาแย่งกันเด่น 4EVE เนี่ยสวยหมดแย่งกันเด่นแต่พอเรามาเนี่ยดึงกันจมเลย
ไม่จมเลย
มาตรฐานสูงอยู่ดีๆเลยเมื่อกี้นะ
ไม่จมไม่จม
เอาเหรอไม่จมไม่จมโอเค
แฟนเขาชอบมากเลยเป็นไงอยากได้ยินเสียงพี่ สุดสวยด้านซ้ายมือมาก
ค่ะตื่นเต้นอยู่ค่ะ ตื่นเต้นมาก แล้วก็เป็นเกียรติที่แบบว่าน้องๆอ่ะเชิญให้ฮิวหวีอ่ะได้มาอยู่บนคอนเสิร์ตนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ไอ้เมื่อกี้แอบคิดอยู่ในใจอะไรรู้ปะ วันก่อนถามน้องโฟร์ทว่าอุ้ยหนูอายุ 20 แล้วเนาะเราก็ดีใจกับน้องอุ้ยน้องโตเป็นหนุ่มนึกขึ้นมาได้ เราเป็นเกย์ที่แก่ที่สุดปะวะ
คือเราเป็นพ่อน้องได้เลยค่ะ
เราเป็น
พี่นัททำไมพูดอย่างนั้น ยิ่งเหมือนอยู่
อ่าได้ครับผม
ได้หมายถึงว่าพวกพี่เป็นพ่อน้องได้จริง
เป็นพ่อ
แต่ว่ายังมีพ่อ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นแม่ดีกว่า
อ๋อพ่อแท้ๆของโฟร์ทคือป้าเอง
ไม่ไม่ไม่เป็นพ่อเลยล่ะโอ้โหหุ่นเซ็กซี่สวยกันทุกคนขนาดนี้
ครับผม
คือผมยอมรับตรงๆว่าผมติดตามพี่มาสักพักหนึงแล้วดูคลิปพี่ดูอะไรพี่สักพักแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
เออเขาเลยชื่นชมอ่ะเพราะว่า ผมก็ดูคลิปพี่เพื่อความบันเทิงผมใช่ไหมผมก็ดูแล้วก็ตลกอ่ะแล้วพอได้ คือทุกคนผมได้เจอตัวมันเป็นอ่ะแล้วรู้สึกว่า
ตัวเป็นๆเลยเนาะ
ก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะตัวจริงๆอ่ะแบบ แล้วตอนซ้อมอ่ะคือไม่รู้ว่าพี่คุยกันหรือทะเลาะกันผมตลกมากเลย แล้วก็
ทะเลาะกันตลอดเวลา
เอ็นดูว่าแต่ละคนก็มีแบบ character แล้วก็มีเสน่ห์ของตัวเอง แล้วที่สำคัญคือทุกคนเนี่ยมีเพลงดังของตัวเองทุกอันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของโฟร์โฟร์เนี่ยอยากมีเกียรติร่วมโชว์กับพี่
ขอบคุณ
ทุกคนเลยตรงนี้ครับผม
เป็นเกียรติพวกเราเช่นกันค่ะ
ใช่ครับผมเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ เราจะมาแบบ เซ็กซี่ขยี้ใจกัน
ได้เลย
ต่อมา
เอแคร์แฟร์โซน
พี่จะไม่ให้แฟนคลับของน้องผิดหวังแน่นอน
เออ
จัดเต็มค่ะ
ไม่ถ้าผิดหวังก็ไม่ต้องพูดออกมาแล้วกันเก็บไว้ในใจ
ใช้แคปชั่นว่าพวกพี่เขาทำเต็มที่แล้ว
ก่อนอื่น ดูโชว์โฟเสร็จแล้วพฤศจิกายนนี้
ฝากได้นะฝากได้เลยครับ
คือขออนุญาตนิดนึงนะคะ
เอาว่างนะคะ
พวกเรานะคะมีคอนเสิร์ตนะคะฮิววีดนะคะ8พฤศจิกายนนี้ขายบัตรแล้วนะคะ ใครว่างๆก็ไปได้นะคะ
เชื่อไหมที่กรี๊ดกันเนี่ยไม่มีใครไปเลย
ไป
เข้าไป
ผมจะไปด้วยครับผม
โอเค
โอเค
เดี๋ยวน้องโฟนต้องไปด้วยนะคะ
ไปด้วยครับไปด้วยครับผมถ้าไม่
แต่เพลงต่อไปพวกเราจะเซ็กซี่กันมาก
ใช่ครับผมเขาเรียกตั้งแถวเหรอเขาเรียกว่าเข้าโซนค่ะ
เข้าโซนเรียกเข้าโซน
อ๋อกระเทยเข้าโซน
กระเทยเข้าโซนค่ะ กระเทยเข้าโซน ครับพัมกินยังอยู่ไหมพัมกินถ่ายคลิปให้แม่ด้วยนะลูกพัมกิน
เอาอยู่ตรงนี้โอเคกระเทยเข้าโซนพร้อม โอเค
ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อนเลยต้องมาทิ้งดาวไม่อยากช้ำใจอีกแล้วพอที่ I don't wanna ทิ้งดาวอยากจะพักใจความรักสิ่งนี้เธอไม่เอาเตือนตัวเองที่ยังไม่ลืมเธอที่ใจฉันบอกว่ากำลังดิ่งดาวคืนนี้ฉันกำลังดิ่งดาวดิ่งดาว ดิ่งดาวดิ่งดาว ดิ่งดาวดิ่งดาว ดิ่งดาวดิ่งดาวฉันกำลังดิ่งดาวดิ่งดาวลำพัง ฉันรักเธอมานานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไหรรีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเอง ทำไมต้องเธอมาคิดถึงกันบ่อยๆถ้าเขาดีทำไมเธอต้องแอบมาหาฉันทุกวันถ้าเขาดีทำไมที่กอดอยู่ตอนนี้ต้องเป็นฉันบอกเขาทีว่าเธอกำลังมีสักมาได้ไหม จะกลัวอะไรเมื่อฉันอยู่ตรงนี้ เธอรักเขาจริงทำไมถึงแอบมีฉัน ฉันอยากให้เธอรีบเลิกกับเขาทุกวันเพราะคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นควรเป็นฉันสักที ฉันรักเธอมานานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไหร่รีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเองฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไหร่รีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเอง ไม่ใช่ตัวจริงเป็นได้แค่ตัวแสดงแทนไม่ได้เป็นแฟนแต่มีแค่ตอนเธอเหงาได้แต่พูดนะ ให้เธอเลิกกับเขา ความรักของเราจะได้ไม่ใช่แค่ของดีฉันรักเธอมานานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไหร่รีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเองฉันรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาสิผิดฉันไม่สนใจเขาหมดรักเธอนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไหร่รีบช่วยเลิกกับเขาไปความรักถัดไปคือฉันเอง